ก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภหมดนี่เด้ออย่าปิดอย่าบังกันเด้อแต่ให้พบได้พอพระธุดงค์โดยเร็วสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับ นี่ คล้ายๆว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพิ่นรับรู้ครับ ตรงนั้นมีเด็กแต่ว่าพระธุดงค์ไอ้จ้ะ มาแต่ตอนไหนครับพระธุดงค์จริงๆครับครับพระอาจารย์ครับ อุ้ย อีหลาน้อยเห็นบ่
ค่ะ
พระอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มือนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับ มากราบนมัสการพระธุดงค์ป่าชายแดนกัมพูชาครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้นะครับเนาะเป็นป่าช้าหลังวัดป่าครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาผมเข้ามาขอโชคขอลาภกับพระธุดงค์นะครับเนาะปรากฏว่าโอ้โหเจองู เป็นงูจงอางไม่ใช่งูเห่าครับ อือ ผมเกือบแหลดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะ เข้าไปหาพระธุดงค์นะครับเนาะผมจะบอกเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนครับอ่ะตามมาครับตามมา สาธุสาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขามุนีผู้ขาเขามากราบนมัสการพระธุดงค์ ไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่เจ้าป่าแต่อย่างใดถ้าหากว่าเจ้าป่าเจ้าเขา จะเป็นเทพารักษ์อะไรต่างๆ กะขอ อัญเชิญออกมา เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้กับผู้ขาและก็ให้ผู้ขาได้พบพอพระธุดงค์โดยเร็วที่สุดนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็ได้มากันหลายคนนะครับเนาะก็มีญาติโยมจากจังหวัดศรีสะเกษครับก็ได้เข้ามาหาพระธุดงค์ อ่าคือกันเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้ว่าพระธุดงค์อยู่ยังไงเป็นยังไงและมื้อนี้ก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจครับจากญาติโยมจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้นำหัวอาหาร สุนัข เอามาให้กับพระธุดงค์ครับเนาะอ่ะนี่ครับเป็นมาพระธุดงค์เห็นบ่ มาปกตามมาปั๊บจังบ่ได้ใส่แต่ก่อนนี้ตัวเล็กๆครับ อ่ะซึ่งแม่เพิ่นก็ตายแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะครับหลังจากได้บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าท่าเนาะผมก็สิออกจากป่าซาแล้วครับเดินทางเข้าไปที่ กระท่อมน้อยที่พระธุดงค์เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ครับอ่ะตามมาครับ อหย่าง อหย่างนี่ เห็นบ่ อุ้ยแสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นรับปากครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางเด้อตามมาครับตามมา อีหลาหน่อยทางออกเนาะมีแต่ทงหน้าเนาะ
ค่ะ
มีแต่ห่วงเขา มันนี่ก็ขอภาวนาเนาะให้พอพอพระธุดงค์เร็วๆเนาะเพราะมันค่ำแล้ว
ค่ะ
อีหลาหน่อย เห็นเอากล่องท้ายไปเมื่อกี้เนี่ย
หมา
นี่เป็นหมาพระธุดงค์
ค่ะ
ว้ายครับผมชมครับตกใจหมดผมนึกว่าเป็นเสือครับนึกว่าเป็นเสือดำ ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยครับตามมาครับตามมา
ป่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปตามหาพระธุดงค์กันนะคะ
ของคุณผู้ชมครับ
เพื่อที่สิขอโชคขอลาภนะคะมื้อนี้
ที่พอเราบอกเนาะ ที่พอ
โอ้ยเขา
ซึ่ง ตรงบริเวณนี้ครับ ข้าวชาวบ้านที่เป็นปลูกไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
กำลังออกรวงเลย
แมน
กำลังออกรวง ถ้าข้าวออกรวงลักษณะเช่นนี้ครับผมบำริการขอโชคขอลาภ ต้อง ได้แน่นอนครับ จะเป็นตัวอะไรแล้วนะครับแนวทางสำหรับพระธุดงค์วันนี้ห้ามพลาดนะครับเนาะ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ไปกันเลย ค่ำแล้วยุงก็สิหลายนะคะ นี่เบิ่งบรรยากาศ
น้องอีลาหน่อย นี่เราบอกกับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ผมมาเมื่อไหร่นะครับเนาะมาเมื่อไหร่ ผมก็ต้องบอกกล่าวโมงนี้นะครับ ซึ่งผมมีความเชื่อว่าครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนสถิตอยู่ในนี่นะครับ สาธุสาธุถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสถิตอยู่หมองนี้ ก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภหมดนี้เด้ออย่าปิดอย่าบังกันเด้ออยากให้พบได้พอพระธุดงค์โดยเร็วสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะ คล้ายๆว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเพื่อรับรู้ครับ ไอ้ยะ สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เห็นไหมครับ ซึ่งป่าช้าตรงนี้ครับ ก็ได้มีวิญญาณของบรรพบุรุษครับ บอกว่าสิเป็น วิญญาณตั้งแต่สมัยโอ้ ห้าสิบหรือว่าหกสิบปีที่แล้วครับเขาว่า วิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ เฮี้ยนมากเดียวครับ เฮี้ยนจริงๆ แต่ว่าเป็นที่สำหรับพระธุดงค์เพิ่นบักปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ครับเนาะ ตามมาครับ หมาพระธุดงค์ครับ สาธุหลายครับ เห็นไหมครับเนาะ ตรงจุดเด่นที่ พระธุดงค์ปฏิบัติธรรมอยู่เอ๊ะแต่ว่าไม่เห็นพระธุดงค์ครับ มีแต่เด็กๆครับโอ้ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาอย่างไงครับ ตามมาครับตามมา ตกใจครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ มีเด็ก สองคนนะครับเนาะ อีกคนหนึ่งคงอยู่ประมาณมสองนะครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตรงนั้นมีเด็กแต่ว่าพระธุดงค์เอาท่านผู้ชมครับไอ้จ้ะ มาแต่ตอนไหนครับพระธุดงค์จริงๆครับ ไอ้จ้ะ มันมาแต่ตอนไหน
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ อีลาหน่อยลองเขาไปไปไปถามเป็นพระธุดงค์บ่อ่ะงานไปตั้งเพจเด้อ ไปกราบนมัสการท่านก่อน ป๊าดนี่ยางมาตั้งเพจ มาแต่ตอนไหนครับพระอาจารย์ครับ อุ้ย อีลาหน่อยเห็นบ่
ค่ะ
พระอาจารย์ครับ โอ้มาแต่ตอนไหนเนาะครับพระอาจารย์ป๊าดผมตกใจมันครับ ผมแนมไปตรงไอ้ศาลาหน่อยผมเห็นพระธุดงค์ แต่ว่าพระธุดงค์มาตรงนี้มาเมื่อไหร่
ค่ะ
เฮ้ยเห็นเร็วแท้ แสดงว่า เทวดาสวรรค์เพิ่นดลบันดาลให้ได้พบได้พอเร็วมาเนี่ยเพราะว่าอย่างมันคำเนาะ อย่างเครื่องใหม่คือแกงไปแกงมาบ่นี่ ไอ้จ้ะลมมันนี่ครับแต่ว่าแฝงไปแฝงมาครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะครับได้เจอพระธุดงค์เร็วนะครับเนาะ ต้องได้โชคได้ลาภแน่นอนครับครับท่านผู้ชมครับตามมาครับตามมา ป๊าดครับ ครับพระธุดงค์จริงๆนะครับเนาะพระธุดงค์จริงๆครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวผมสินำ สิ่งของหัวอาหารหมอกอาหารหมาเอามาถวายพระธุดงค์ครับเนาะถวาย ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นผมสิปูสาดปูเสือรอสักครู่นะครับเนาะพระอาจารย์ครับรอสักครู่ ขอนิมนต์ครับพระอาจารย์ครับ ครับท่านผู้ชมครับ
เจริญพรญาติโยม
ครับ ผมก็ได้นิมนต์พระธุดงค์นะครับเนาะ ให้มานั่งตรงที่ บริเวณ เสื่อก่อนครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับ วันนี้ผมหูสึกว่าครับได้เจอพระธุดงค์เร็วจริงๆครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่า ฝ่าเป็นใจครับสวรรค์มีตาเนาะครับเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสีนำอาหารสุนัข เอาถวายกับพระธุดงค์ครับแล้วก็สินะได้นำเครื่องสำอางเนาะครับเนาะ จากคุณ พิมพรที่ว่าเพิ่น ได้ถวายตู้เย็นให้กับพระธุดงค์ครับ เพิ่นก็มี เครื่องสำอางเพิ่นบอกว่าฝากให้พระธุดงค์เสกคาถาเสกเครื่องสำอางเนี่ยให้ขายดิบขายดีเพิ่นว่าอ่า
อ๋อค่ะ
อ่า
อ่าแม่นนะ
แม่นรอสักครู่นะครับเนาะ
อ่าเจริญพรสาธุ
ผมก็ลืมเครื่องสำอาง เอฟ ซี
อ่าทำไมก่อน
เพิ่นฝากให้มา เสกคาถาให้ ลง อ่าอักขระให้ว่าซั่นเถาะเพิ่นมีความเชื่อเนาะจักสิว่าแนวใด เพิ่นอยากให้ได้ขายดีเพิ่นว่าปีนี้ขายได้จักห้าสิบล้าน หรือว่าร้อยล้านเพิ่นสิมาสร้างกุฏิให้ไหมเพิ่นว่าว่าเป็นกุฏิพระธุดงค์พอดีผมก็ลืมเครื่องสำอางมากก็ได้แต่อธิษฐาน โยมที่มีชื่อว่าคุณคุณพิมพรครับ เจ้าของบริษัทเครื่องสำอาง
เอออาตมาก็สิ
ที่เพิ่นถวาย
สิเสกใส่ ตู้เย็นไก่ดอกก็เป็นหยัง
ครับอ๋อที่เพิ่นถวายตู้เย็นมื้อนั้น
แม่น
อืมมากลางค่ำคืน ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิถวายกาแฟเนาะเนาะนมครับพระอาจารย์สาธุครับพระอาจารย์ แล้วเนาะอาหารหมาโอ้ย เห็นบ่หมาเห็นบ่หลายบ่หมาสิ นี่นะครับเนาะ นี่แหละครับหมามันก็เตรียมตัวแล้วครับโอ้เป็นได้หัวอาหารนะครับวันนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้จากโยมศรีสะเกษครับ โยมศรีสะเกษ
สาธุดำ
อ่าเป็นโยม
เออความสุขความเจริญ
โยมหนูอ้วนครับเนาะโยมหนูอ้วน อาจารย์ถวายสาธุสาธุอึ๊บอ่า สาธุสาธุครับเดี๋ยวผมยกครับ อึ๊บครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย ผมว่าแต่พระอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมอยู่ฝั่งลาวเหรอ แต่
ที่ช่วงกฐิน
อ๋อที่ช่วงกฐิน
กฐินแล้วพุ่นละ
อ๋อครับ สมัยแต่ก่อนนี่สิไปปฏิบัติธรรมป่าชายแดนเขมรนะครับอาจารย์เนาะ
กฐินบ้านนั้นบ้านนี้ไปนิมนต์ไปมื้อนี้ก็ไปอีก
อืม อืมครับ แต่ช่วงนี้เขมรกับบ่ทันสงบก็เลยหันไปปฏิบัติธรรมอยู่ ฝั่งลาว แต่ว่าบ่ทันได้ไปง่ายติดกฐิน
ยังติดกฐินอยู่ช่วง
อืมครับท่านผู้ชมครับติดกฐินนะครับเนาะซึ่งครับ อ่าแนวทางของพระธุดงค์นะครับเนาะ เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาไปต่างประเทศเมื่อเพิ่นว่า
ใช่ละ ไปเบิด
อ๋อ บ่ว่าสิเป็นสามหา เอ้ยสามหาผมรู้สึกว่าหลังจาก หวยรัฐบาลไทยออก ปนี้เลขเล่าเลขต่างประเทศออกมาสามหา
อืม สามหากรเดี๋ยวนะ
อ๋อสามหากรแล้วก็มาแปดหนึ่ง
วันที่สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดนี่
แล้วก็มาแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็มาหกหาบ่ แต่ว่าออกดูครับเด็กพระอาจารย์จะต้องออกดูแง่
สองเทื่อแล้วนี่
อืม อ่ะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นแนวทางต่างประเทศนะครับเนาะ อ่า งวดที่ผ่านมามันก็ไปต่างประเทศเมื่อแต่วันนี้ครับผมสิมา ขอความเมตตาจากพระธุดงค์ครับแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งครับ เดือน
พฤศจิกายนหกแปด
อืมพศหกสิบแปดเนาะ
ค่ะ
มาลุ้นกันนะครับว่า
เขียนหมดแล้ว
โอ้ครับ
มันได้คัดออกนี่สิคัดออก
อืมได้ก็ได้มากราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็ซื้ออาหารมาให้เจ้าสุนัขครับวันนี้ผมก็สิได้ แกะเลยครับแกะอาหาร ให้สุนัขเลยครับพูดเห็นบอกคุณนอนจูโคจิเคอยู่
นอนท่ากินแล้วค่ะ
นอนทากินแล้วครับแต่มากกันหลายคนครับวันนี้ครับ
ค่ะ
เพิ่มอีกเนี่ย
พูน
ทางหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเพิ่มอีกหางหนึ่ง
อ๋อเพิ่มอีกตัวไหน
เก้าศูนย์
โอ
อ๋อเพิ่มไปเก้าศูนย์
้ เพิ่ม
ลืมเก้าศูนย์
เพิ่มเก้าศูนย์นะคะทุกคนค่ะ
อืมครับ ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะ
ครับ
เก้าศูนย์
อ่ะบานนี้มาให้อาหารหมาเด้อบานนี้
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะทุกคนค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
นี่ มาแล้วมาแล้ว
ดีได้แล้ว
นี
อ้าว่มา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 
มีหกตัวเนาะ มีกี่ตัวดูสิ
ครับ ก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอ
หกตัว
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ญาติโยมจังหวัดศรีสะเกษก็คือหนูอ้วน อ่าเพิ่นได้มีความเมตตาล่ะครับ เพิ่นหักหมาเนาะเพิ่นก็ได้นำ อ่าหัวหารมา ให้กับหมาพระธุดงค์ครับแกเป็นบ่เนาะบานแกแนวใดเนาะบาน เอาแกเป็นบ่บาน
อืม
เดี๋ยวเด้อ ครับท่านผู้ชมครับ รอจะข้าวเด้อรอสักครู่รอสักครู่ป๊าดหมาพระธุดงค์ครับมันคือสิหิวครับเอ้าไปใส่นอกบานนี่ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากทำบุญนะครับเนาะก็ได้ นำอาหารมาให้กับสุนัขของพระธุดงค์ครับ อ่า ก็ขอผลบุญในครั้งนี้ครับ ผลบุญในครั้งนี้ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่าจงรับผลบุญในครั้งนี้ด้วยให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเนาะ รอสักครู่ครับ หรือว่าฝั่งนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงในเน็ตมันจะได้นะ
อืม
สักครู่
คนละฝั่งเนาะ สู้เอามีดมาปาดจุดเลย
มีป่ะล่ะ
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ป่ะเนี่ย ต้องดึงอะไรไหม หาเดี๋ยวหาไม่ขีดป่ะ
อืม มา แล้วมาเนี่ย
เอาละครับมาแล้วครับ หมาพระธุดงค์มาครับมามาแล้วครับมาเป็นฝูงเลยบัดนี้ป๊าดเอาละครับก่อนสิอ่าหาแนวทางจากพระธุดงค์แล้วเนาะผมก็สิให้อาหารให้กับ เจ้าสุนัขครับท่านผู้ชมครับอ่ะเฮ้ให้มาเด้อบาดนี้เด้อ มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
อ่าอย่าจับนะลูก ห้ามจับนะคะโอ้
เอา โอเคโอเค
แต่น้องมา
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมป๊าดเพิ่นกินได้แซ่บเนี่ย กินได้หลายเด้อ อร่อยไหมอุ้ยปกติเพิ่นบ่ค่อยกินหัวอาหารครับปกติเพิ่นกินแต่ไอ้
มันบ่เคยกิน
เข่าที่ว่าต้ม ให้กับน้องหมาเป็นเข่ากับโครงไก่เนาะ มื้อนี้มาเจอหัวอาหารเพียงเลยเนาะถือปากบ่ลูกถือปากไหมอร่อยไหม หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมเด้อ เปิดโชคเปิดลาภให้ขอเข่าสามตรงตรงเลย ถ้าหากว่าเข่าสามตรงตรงสิเอาหัวอาหารมาให้กระสอบใหญ่กูนี่ เข้าใจบ่เข้าใจเนาะ เข้าใจบ่นั่น ว้า บ่เข้าใจอีก เมาหูเรื่องบ่นี่ ไม่รู้เรื่องจริงๆครับเอา ก็ถือว่ามารวม ให้อาหารมาทำบุญนำกันนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมอ่า นำหัวอาหารให้กับเจ้าสุนัขครับกสิ อ่า เอาแนวทางนะครับจากพระธุดงค์ครับเพื่อผมมีแนวทางจะเอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ พระธุดงค์ จะเคาะตัวไหนให้เนาะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ อ่า
หนึ่งพฤศจิกายน
หนึ่งเนาะ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับสามตัวสองตัว เป็นจังไง พระอาจารย์โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ซึ่งพระธุดงค์ งวดนี้ มีความมั่นใจครับ โอ้
สี่หาง
อืมครับมีสี่ห้ามครับอาจารย์ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับเนาะ
เก้า
เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ซึ่งตอนนี้พระธุดงค์ก็เคาะให้นะครับวงกลมให้นะครับเนาะเน้นๆครับ เจ็ดเก้าครับอาจารย์เน้นๆ
เจ็ดเก้าเด้อ ญาติโยมเอ้ย
อืม
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
โอ้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้า เลขล่าง
อืมครับเจ็ดเก้าเป็นเลขล่างอืมครับ
เลขล่างเด้ อ ล่างเจ็ดเก้านะคะ เน้นๆ
ครับ ส่วนสามตัวเป็นอะไรยีลาหน่อย
เก้าหกห้าค่ะ
อืมเป็นเก้าหกห้านะครับเนาะเป็นเก้าหกห้า
ค่ะเก้าหกห้า
ส่วนในอีลาหน่อยเอาเมจิกมาเขียนมาเขียนในวันที่ไว้นะ
อ๋อได้ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นจะได้รู้ว่า วันที่เท่าไหร่ เป็นวันที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่าครับท่านผู้ชมครับ อ่างวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ค่ะ
อ่าเลขสามตัวมีเอียงเนาะอีหลาหน่อย
เก้าหกห้าค่ะ
อ๋อครับเลขสามตัวเก้าหกห้านะครับเนาะ
เก้าหกห้า
อ่าส่วนเลขสองตัวก็มีเก้าห้าและห้าศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเก้าห้านี้ตัดมาจาก สามตัวหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ค่ะ น่าจะใช่
อืม
ตัดแต่สามตัว
อืม
ค่ะ
ส่วนเจ็ดเก้า
เน้นเน้นเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเก้า
โอ้เน้นเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี้
ตัวนี้เน้นๆเลยนะคะล่างนะคะ
อืม
เน้นล่าง
ก็ไม่แน่อาจจะออกบนได้ล่างได้
ล่าง
กั้นไว้ก็ดี
ครับ
ค่ะ
ส่วนเน็ตที่สองคือเจ็ดศูนย์
ค่ะ
โอ้ครับแสดงว่าแนวทางงวดนี้ มีแค่นี้แม่นบ่ครับพระอาจารย์
มีแค่นั้น
อ่ะสี่ครับพระอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์เคาะให้ดังๆอีกสักครั้งครับว่ามั่นใจตัวไหนมากที่สุดครับอ่ะเคาะให้ผมนะครับอาจารย์เอาละครับเคาะให้แล้วครับท่านผู้ชมครับเจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า กับเก้าห้าเนาะเจ็ดเก้ากับเก้าห้าสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ผมก็ได้นำเป็นหัวอาหารสุนัขเนาะ หัวอาหารสุนัขและก็เป็น นมกาแฟมาถวายพระอาจารย์ครับ สำหรับ
กระเด็นเบิดทุกทางนะญาติโยมเอ้ย
อืมครับ
มันเด่นเบิดเบิดทุกหลัก
โอ้ไปมาเด็ดหมดเลย
ทุกหนึ่ง เด่นเบิด
อ๋อเด็ดหมดแต่สำหรับคนที่มีทุนน้อยก็อยู่ในวงกลมนะครับอาจารย์ สำหรับคนทุนหน่อยก็จะอยู่ประมาณเก้าหากับเจ็ดเก่าเนาะ
แม่น
อืมครับ อ่า สำหรับแนวทางของพระธุดงค์นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับถ้าเห็นก็ให้แคป หน้าจอไว้นะครับเนาะให้แคปหน้าจอไว้
ค่ะ
ให้แคปหน้าจอไว้ครับพระอาจารย์ครับก็ขอ ให้พระอาจารย์ให้พรกับคุณพิมพรนะครับที่ว่าเพิ่น ถวายตู้เย็นและเพิ่นก็เป็นเจ้าของบริษัท ขายเครื่องสำอาง เครื่องสำอางก็คือเครื่อง บำรุงผิวหน้า แล้วก็เป็นสบู่ อาจารย์
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะ
แบรนด์อะไรเนาะผมพูดจำไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าจะเป็นแค แคอะไรนะ แคสมุดอะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ครับจำไม่ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลืมเอาใส่รถมาได้แต่ว่าลืมจะเอาไปใส่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเพิ่มอีกหางหนึ่ง
อ๋อเพิ่มอีกตัวไหน
เก้าศูนย์
อ๋อ
อ๋อเพิ่มไปเก้าศูนย์
เพิ่ม
ลืมเก้าศูนย์
เพิ่มเก้าศูนย์นะคะทุกคนค่ะ
อืมครับ ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะ
ครับ
เก้าศูนย์
อ่ะมาเนี่ยมาให้อาหารหมาเด้อบาเนี่ย
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะทุกคน่ค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
นี มาแล้วมาแล้ว ทางนะครับเนาะงวดประจำที่หนึ่งพยปีหกแปดครับ หลังจากผมได้ นำ อาหารนะครับเนาะมาให้กับ สุนัขพระธุดงค์ครับหรือว่าน้องหมา พระธุดงค์เพิ่นก็ให้แนวทางงวดนี้ครับให้ไปพิจารณานะครับเนาะ เห็นไหมครับ ดูกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สามตัวก็คือเก้าหกห้าเห็นไหมครับเก้าหกห้า สำหรับสามตัวครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเด่นเป็นหกห้าห้าหกเป็นเลขบน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสองตัวเก้าห้าครับ สงสัยพระธุดงค์จะตัดมาจากนี้ครับ เก้าห้า ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตามนี้นะครับเนาะส่วนที่วงกลม สำหรับคนที่งบน้อยครับ พระอาจารย์ก็ได้มีความเมตตาวงกลมนะครับเคาะให้ก็คือเก้าห้ากับเจ็ดเก้าครับ นี่นะครับเนาะแนวทาง งวดประจำวันที่หนึ่งครับ ถ้าเห็นแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจครับก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับถ้าหากว่าไม่ตรงจิตตรงใจ อันนี้ก็เลื่อนผ่านครับเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ
ที่นี่ในสามสามหาง
อืมครับ ที่วงกลมให้นะครับเนาะ
อืม
อ๋อครับที่วงกลมให้ อ่ะมักตัวใดก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ครับพระอาจารย์ครับเพียงไรเนาะพระอาจารย์เหมือนแรงใน ต่างประเทศนี่ไหมพ่อมีบอย
ท่านบอก
ตำเล่านี่ไหม ครับพระอาจารย์โอ้จะสิลงท่านบ่ท่านโมโหเนาะ
วันนี้วันศุกร์นะคะหวยลาว
บ่ท่านกะส่วนมาก พระอาจารย์นี่คันว่าออก สุกก็ไปออกจันทร์เด้ที่สังเกตบ้าง
ค่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่เห็นบ่
อันนี้เป็นลาวนะคะ
อ่ะ โอ้อันนี้เป็นครับครับเป็นต่างประเทศนะครับเนาะ ก็เรียกว่าเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อ่าเป็นเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านของเรา พระอาจารย์ธุดงค์ก็ให้ตัวนี้แหละครับก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะป๊าดนี่หดสี่ตัวตัวนี้ห้าสี่สามเก้าปัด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  อ่ะลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ ที่แน่ๆก็คือ ตัวนี้แหละครับหกสี่ หกสี่เนาะ
หกสี่เก้าสี่
อืมอ่ะลองนำไปพิจารณาครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวันตันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาศัยอำนาจครับบารมีของพระธุดงค์นะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชม จง มีโชคครับ
สาธุ
และก็ให้สมหวังนะครับเนาะให้สมหวังและก็ให้สมปรารถนาครับ อย่าลืมนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับและก็เป็นแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นครับ วันนี้ครับผมกสิขอกราบลาพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์สาธุสาธุ
เจริญพรสาธุ